สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศีตุลกันทุกๆท่านด้วยนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์ประจำเดือน กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยมากๆที่มาล่าช้านะครับกับผมติดภารกิจจริงๆ และผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีตุลนั้นดูได้นะครับหรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีตุลเองนะครับ ซึ่งก็คือระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ดูแล้วก็อ้างอิงคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวมาว่ากันถึงชาวตุลนะครับ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ดาวใหญ่อย่างพระเสาร์นะครับ แล้วก็พระพฤหัสนะครับ ยังเกาะเกี่ยวกันอยู่ในเรือนของสหัชชะเพื่อนฝูงสังคม นะครับ คนภายนอก เล็งไปหอกใส่ไปยังเรือนสุภานะครับ ที่มีดาวพระราหูเจ้าเรือนปุตตะนั้นสถิตอยู่นะครับ แล้วก็ ดาวเจ้าเรือนสุภานั้นก็ไปตกเป็นวินาศนะครับ แต่ก็ได้เป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ไอ้ความวุ่นวายรอบๆตัวคุณในเดือนนี้นั้น มันก็จะยังคงมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ให้โทษนะครับ ไม่สนับสนุนหรือว่าขัดแย้ง มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ ก็ยังมีเกิดขึ้นอยู่ภายในเดือนนี้นะครับ ความเห็นไม่ลงรอยกันในครอบในครัวหรือว่าในองค์กร ที่ท่านทำงานอยู่นั้นนะครับ ก็ยังจะมีอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับ การบริหารการเงินการทองหรือว่าการลงทุนในธุรกิจต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับคนชาวตุลนั้นนะครับ ไอเดียหรือว่าความคิดทางการค้าการลงทุนเนี่ยไม่ธรรมดานะ โดยเฉพาะ รอบวงโคจรของพระราหูที่ผ่านๆมานะ อ่า แล้วก็มีมฤตยูที่เล็งลักอยู่เนี่ย ลองเอาไปสังเกตดูเถอะ ย้อนหลังกลับไปประมาณปี ห้าสิบเก้า หกสิบ เนี่ยนะครับ แล้วเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ การงานของชาวตุลนั้นถือว่าโดดเด่นมากๆนะ หัวคิดของคุณไอเดียของคุณมักจะนำล้ำสมัย อ่า แล้วก็คู่แข่งอยู่หนึ่งก้าวเสมอนะครับ มันจึงทำให้การงานของคุณนั้นมีการก่อร่างสร้างตัว แล้วก็ขยับพัฒนาขึ้นมาอย่างเรื่อยๆนะครับ การงานนั้นดูจะเด่น แต่การคนนั้นดูติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> การคนในที่นี้กับผมก็จะหมายถึงพวกคู่หุ้นส่วนสัญญาผู้ร่วมลงทุนสามีภรรยาพวกนี้แหละครับ หรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็มักจะคอยสร้างเรื่องสร้างราวเออให้ต้องอึดอัดอยู่เนืองๆนะครับ ประเด็นทางการเงินการลงทุนก็มีความเห็นไม่ตรงกันเออโดยเฉพาะ เมื่อช่วงมิถุนากรกฎาที่ผ่านมานี้นะครับ กิจการหรือว่าการงานของคุณนั้นดูเหมือนจะ มีปัญหา แล้วก็ติดติดขัดขัดอยู่นะครับปกติแล้วชาวตุลนะผมจะบอกให้จะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใหญ่มันต้องเด่นเออแถมเป็นคนกล้าได้กล้าเสียอีกต่างหากนะครับพอช่วงวิกฤต งานมีปัญหาผมว่าชาวตุลเองก็คงทรุดลงไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่จุดเด่นของชาวตุลก็คืออย่างที่ได้บอกได้กล่าวไปแล้วนะครับก็คือความคิดแล้วก็ไอเดียการอ่านเกมทางการงานนั้น แทบจะขาดลอยทะลุปลุกโป่งกันเลยทีเดียวนะครับและผมก็มองว่าช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ ที่งานมันมีปัญหาเออผมว่าวิธีแก้ไขทางออกของปัญหาจะทำอะไรจะแก้ไขแบบไหนจะไปในทางไหนผมว่า หัวของชาวตุลเนี่ยมีเตรียมไว้อยู่แล้วหลายแผนหลายแบบล่ะครับเออแต่มันจะมีอยู่แผนหนึ่งแหละที่มันเด่นชัดเจนมากในหัวของคุณณตอนนี้นะเออและคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจในเส้นทางนี้เสียด้วยนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าคนรอบๆตัวของคุณนั้นไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยนักสักเท่าไหร่หรอกเออก็เลยอาจจะมีประเด็นอยู่นะครับในช่วงที่ผ่านๆมาแต่กันยายนนี้ ก็จะดูเพลาๆลงเบาๆลงไปอยู่นะครับยิ่งปลายๆเดือนเนี่ยดูเหมือนว่า จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ละแต่ก็คงจะต้องจำยอมตามชาวตุลอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> แล้วก็ดาวอีกดวงที่จะย้ายในเดือนกันยานี้นะครับนั่นก็คือพระราหูเจ้าเรือนปุตตะ ในวันที่สิบกันยายนนะครับท่านจะยกย้ายเข้าไปยังเรือนมรณะนะครับแล้วก็เล็งปลายหอกใส่เรือนการเงินเออนะดาวปุตตะไปเป็นมรณะหลายคนตกอกตกใจกันเออนะมันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ร้ายซ่อนอยู่นะครับก็ต้องบอกแบบนี้แหละ ในด้านดีนั้นนะครับพระราหูไปอยู่ในเรือนมรณะเรื่องการติดต่อนะครับกับคนทางไกลหรือว่าไกลๆต่างประเทศต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับเรื่องของ อ่าพวกสื่อโซเชียลออนไลน์นะจะเด่นมากๆและการที่ดาวปุตตะย้ายจากสุภะไปเข้าเรือนมรณะแล้วก็ยังเลงปลายหอกใส่เรือนการเงินแบบนี้นั้นนะครับแถมดาวมรณะเองก็ ไปอยู่ในเรือนการงานแถมได้ราชาโชคอีกโอ้ยดาวอาทิตย์ก็ให้คุณสูงเหลือเกินนะครับดาวลาภะ ผมว่าจากนี้ไปนะครับจนถึงประมาณมีนาเมษาปีหกสิบห้านะครับ การงานของคุณนั้นธุรกิจของคุณนั้น นะครับจะมีการขยับขยายและก็พัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งนะครับ โดยเริ่มต้นที่เดือนกันยานี้แหละเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดที่เหมาะแล้วการงานของคุณลักษณะงานของคุณรูปแบบงานของคุณจะเปลี่ยนไป มันจะถูกให้พัฒนาแล้วก็ถูกปรับปรุงนะครับให้เข้ากับยุค ห้า กี หก กี เออไอพวกไดโนเสาร์จะสูญพันธุ์ไปตามกาลเวลานะครับเขาจะมาฉุดรั้งคุณไว้ไม่อยู่แล้วนะ ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงล่ะครับนะเพื่อที่จะให้อยู่รอดต่อไปแถมความมุ่งมั่นของคุณนั้นยิ่งโดดเด่นนะครับในช่วงณเวลาตรงนี้แต่ว่าความมั่นใจจนเกินไปนะครับความโดดเด่นจนเกินไปต้องระวังในคำพูดคำจานะครับบางทีพูดออกมานั้นไม่ได้คิดเพราะว่ามั่นเกินไปเออมันอาจจะทำให้คนอื่นๆหรือว่าคนรอบข้างนั้นเขาดูไม่พอใจคุณอยู่นะครับ นั่นคือในส่วนที่ดีนะครับส่วนในส่วนที่ต้องระวังก็อาจจะ เป็นในเรื่องของการใช้ตังค์เยอะเนี่ยแหละครับ เออมันก็มีการลงทุนเนาะมันมีเกณฑ์การลงทุนอาจจะใช้ตังค์อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการลงทุนไม่ใช่ครั้งเดียวจบด้วยนะครับเออจะมีเป็นช่วงๆเข้ามาอีกหรือว่าแบ่งเป็นเฟสๆทำไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องขอบอกให้ชาวตุลตะเตรียมการเงินการทองเอาไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ การที่ดาวพระราหูไปอยู่ในเรือนของ อ่าดาวศุกร์อย่างนี้นั้นนะครับธุรกิจใดก็ตามที่ ผ่านๆมานะครับหากคุณเคยทำแบบเรียบๆง่ายๆพื้นบ้านพื้นบ้าน พยายามจับเขายกขึ้นมาให้เป็นอินเตอร์เสียนะครับอาจจะลงเว็บนะครับ กระจายโซเชียลดันสื่อออนไลน์อัดโฆษณาเข้าไปนะครับหรือว่า Delivery เหมือนกับ Grab Bike หรือว่า Panda ไปเลย <laughs> จะปังปังปังมากเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นนะครับดาวการเงินยังเป็นเกษตราธิบดียังแข็งแรงอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วง หลังวันที่สิบกันยาเป็นต้นไปนะครับผ่านพ้นไปแล้วพระราหูท่าน ยกย้ายแล้วก็เล็งเรือนการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณจะหยิบจะจับจะหาเงินคล่องมากขึ้นง่ายมากขึ้นกว่าที่ผ่านๆมาอยู่นะครับ ขอก็ขอให้สบายใจไว้ได้เลยนะดาววาสนาตกดาวตกเรือนการงานนะครับได้ราชาโชค โอ้ยคุณเตรียมแค่กำลังใจนะครับแล้วก็แรงกายรอต้อนรับศึกครั้งนี้ได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนเหนื่อยชิบหาย <laughs> แต่ถึงอย่างไรก็ต้องระมัดระวังไว้ช่วงปลายเดือนด้วยนะครับประมาณวันที่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปนะครับอาจจะมีเรื่องคิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงินการทองและผลประโยชน์อยู่นะครับฉะนั้นใครเข้ามาดูในช่วงตั้งแต่ต้นต้นเดือนหากคุณจะลงทุนอะไรหรือว่า ทำงานร่วมกับคนหลายคนคนหมู่มากผลประโยชน์ต้องชัดเจนนะครับเออเงื่อนไขหน้าที่และกฎเกณฑ์ต้องแน่ชัด พูดง่ายๆพยายามให้มีหลักฐานเข้าไว้นะครับเพราะว่ามันอาจจะ มีเรื่องวุ่นๆอยู่นะครับ ในช่วงปลายปลายเดือนนะ ส่วนสุขภาพนั้นนะครับพระราหูและก็พระอังคารก็ยังคงเล็งลักอยู่นะครับความเครียดสะสมที่ผ่านๆมาและก็การโหมงานหนัก การคิดหาวิธีแก้ไขนะครับจะทำให้ทรุดป่วยได้พยายามเน้น ทานอาหารบำรุงหรือว่าอาหารที่มันมีประโยชน์ให้เยอะๆเข้าไว้นะครับพักผ่อนให้มากๆคลายเครียดนะครับผ่อนคลายสมองจะได้โลดแล่นแล้วก็เดินได้เต็มที่ใช้งานได้เต็มที่เออเอาละแถมให้อีกนิดหนึ่งนะครับ วันที่ หนึ่ง กันยายนถึงวันที่ ห้า กันยายนนี่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับระเบิดจะลงเออควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะครับนิ่งๆเข้าไว้เย็นๆเข้าไว้นะครับโดยเฉพาะความคิด ที่มันเจ็บๆปวดๆฝังแน่นอยู่ภายในอกเนี่ยมันจะเริ่มย้อนออกอาการกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความดื้อรั้นและความหัวแข็งจะนำพามาซึ่งประเด็นปากเสียงนะครับแล้วก็ความขัดแย้งให้เกิดขึ้น สิ่งที่เราอยากจะทำจะมีคนมาขัดนะครับเส้นทางที่เราจะเดินไปนั้นเต็มไปด้วยขวากหนามเออแต่ว่าพอเลยผ่านเข้ามาวันที่ หก กันยายนถึงวันที่ สิบ กันยายนนี้นะครับความวุ่นวายต่างๆนานารอบๆตัวคุณแล้วก็ปัญหาที่มันเคยมีเข้ามาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น คุณจะเริ่มควบคุมมันได้แล้วคุณจะเริ่มคอนโทรลมันได้นะครับ จะติดต่อเจรจาประสานงานอะไรต่างๆนานาก็จะเริ่มที่จะประสบผลสำเร็จมากขึ้นนะครับ เรื่องใดก็ตามที่ก่อนหน้านั้นคุณเคยเสนอไปแล้วมันถูกตีตกผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่รับลองยกเรื่องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มีโอกาส ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหุ้นส่วนเนี่ยเขาอาจจะเห็นคล้อยตามคุณก็ได้นะ แล้วพอผ่านเข้ามาช่วงนะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กันยายนนะครับกลับมาตกช่วงที่ไม่ดีอีกแล้วเออระวังเกณฑ์มีปากเสียงความขัดแย้งถูกใส่ร้ายผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษอีกแล้วเออมันยังไงกันเนี่ยกลับไปกลับมาช่วงนี้ควรจะอยู่นิ่งๆนะครับจะเป็นการดีที่สุดเพราะว่าอารมณ์ของคุณนั้นดุดันเหลือเกินเออแล้วก็พอผ่านเข้ามาถึงวันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนเนี่ยนะครับ การงานจะกลับมาเด่นอีกครั้งหนึ่งมีเกณฑ์การลงทุนมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะครับจะมีโชคได้ลาภจากทางไกลหรือว่าอาจจะมีข่าวดีๆจากทางไกลติดต่อเข้ามานะครับในช่วงณเวลาตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็จะให้การอุปการะสนับสนุนนะครับ พอเข้ามาช่วงสุดท้ายของเดือนนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ มีเกณฑ์อาจจะได้เดินทางไกลด้วยนะครับต้องจำลาจากแล้วพ่อแก้วของน้อง <laughs> แต่เป็นการเดินทางเพื่อไปรับโชครับลาภนะครับเออ คนเรามันก็แปลกอยู่ด้วยกันมันก็ชังชังนะแต่พอจะจากกันเนี่ยกลับมีความห่วงหาอะไรอาวรณ์ซะอย่างนั้น เฮ้ยมันไม่เที่ยงจริงๆนั่นแหละครับ เอามาดูกันในเรื่องของคู่กันดีกว่าครับนะครับ อพอเข้ากันยายนมานะ คนที่มีคู่ถึงแม้ว่าประเด็น เรื่องของความปวดหัวมันยังคงมีอยู่แต่การที่พระราหูมาอยู่ในเรือนของดาวศุกร์นั้นผมมองว่า ความรักความฮักของพวกคุณนั้นมันจะดูดีขึ้นมานิดหนึ่งอยู่นะครับ อย่างน้อยก็ดีกว่าที่มันผ่านมาละ ถ้าพูดถึงคู่ครองนะคู่ครองคุณนั้นเขาดีอยู่นะ ดูแลนะครับ support ในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องของการงานการเงินการลงทุน แต่ว่าสังเกตไหม เขาอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนมากนะครับเออมีขึ้นมีลงตามจังหวะของคลื่นน้ำทะเลกันเลยทีเดียวนะครับโอ้ยเดี๋ยวมีดีเดี๋ยวก็มีร้าย เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเรื่องความรักของชาวตุลกับคู่รักนั้นมักจะมองความรักกันคนละมุมกันคนละด้านเหมือนกับม็อบเสื้อเหลืองกับเสื้อแดงนั่นแหละครับต่างฝ่ายก็บอกว่ารักชาติเออผมแนะนำให้ชาวตุลนิดหนึ่งนะครับ บางที มุ่งงานเสียจนลืมครอบลืมกลัวนะครับหรือว่า เวลาที่ให้กับครอบครัวนั้นน้อยกว่าเวลาที่อยู่กับสังคมภายนอก หรือเปล่าเออลองเอาไป สังเกตดูเอาไปพิจารณาดูนะครับ จริงๆแล้วนะครับชาวตุลอาจจะบอกว่าทำงานก็หนักเหนื่อยพออยู่แล้วกลับมาบ้านก็มาเจอ เอ้ยพอพ่อแง่แม่งอนอารมณ์ร้อนขึ้นไปอีกเบื่อเหลือเกิน <laughs> เฮ้ย อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะครับ มันมองกันคนละมุมนะเห็นกันคนละด้าน ลองให้ความสำคัญกับเขามากขึ้นสินะให้เวลากับเขามากขึ้นพยายามทำกิจกรรมร่วมกัน โอ้ยแฟนของคุณนะคู่ของคุณนะเดาทางง่ายจะตายลองมองย้อนกลับไปตอนที่คบหากันใหม่ๆสิเออให้ตายเถอะเวลาผ่านไปทำเป็นลืม <laughs> ชาวตุลนะ ปัดเดี๋ยวเถอะอย่าลืมแล้วกันว่ามีคู่มีแฟนแล้วนะเอาเอาลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของคนโสดกันนะครับการดำเนินกิจกรรมกิจการอะไรสักอย่างหรือว่าประสานงานการทำงานนะครับจะนำพาให้คุณทั้งสองมาเจอมาเจอกันนะครับ พอได้เห็นได้พูดได้คุยกันโอ้ย มันปิ๊งมันปิ๊งนะแต่อุปสรรคในเดือนนี้มันก็ยังคงมีอยู่นะครับคือมีปัญหาในเรื่องของดูเหมือนว่าจะเป็นระยะทางนะครับแล้วก็เรื่องของเวลานั้นมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับมันไม่ค่อยจะคลิกกันนักสักเท่าไรหรอกเออก็โทรคุยกันไปก่อนไลน์คุยกันไปก่อนนะครับคิดถึงก็ดูหน้าบนโทรศัพท์เอา <laughs> แล้วอย่าลืมเช็คโปรไฟล์ให้ดีล่ะมีเกณฑ์ไปเจอกับ คนที่เขามีเจ้าของแล้วนะหรือเขาอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆก็เป็นไปได้ให้ลองเอาไปสังเกตดูกันนะครับ ก็ขอให้ชาวตุลทุกๆท่านนะครับประสบแต่ความสำเร็จนะครับแล้วก็ความโชคดีในทุกๆเรื่องเลยนะครับเดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงคำสักครั้งสำคัญนะครับสถานการณ์นั้นขึ้นขึ้นลงลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ค่อยจะแน่นอน อาจจะเหนื่อยสักหน่อยอยู่รักษาอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับ คู่ครองก็ ให้ใช้น้ำเย็นเข้าลูบเข้าไว้นะครับพยุงกันเอาไว้ก่อนต้นต้นปีหกสิบสี่สถานการณ์จะกลับมาดีเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งเองนั่นแหละครับถึงยังไงเขาก็ยังเกื้อหนุนคุณอยู่นะครับผมยังมองว่าเขายังดีอยู่กับผมก็ต้องไปแล้วขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชม อ่ายังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับ มีอะไรก็ให้รีบลุยเสียนะครับ อยากจะทำอะไรก็ให้รีบเริ่มต้นในเดือนนี้ เพราะว่าตุลานะ คู่หุ้นส่วนดูเหมือนว่าจะมีปัญหากันอยู่นะครับ เอาฝากอันเอาไว้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อในเดือนตุลาคมเดือนหน้านะครับ ส่วนเดือนนี้กันยายน ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ